ต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้ในเรื่องของภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวต้องเร่งฟื้นตัวกันเลยนะคะ
ค่ะ
เพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยกันด้วยค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือการบินไทยนะคะ ที่ก่อนหน้านี้อาจจะประสบภาวะขาดทุนกันด้วย วันนี้ทางด้านของ
ค่ะ
ซี อี โอ นะคะ ซี อี โอ คนใหม่มีการเปิดเผยตัวด้วยนะคะ แล้วก็แนะนำตัวกันด้วย รวมไปถึงเปิดเผยแผนนะคะ ที่จะเตรียมจัดทำกันด้วยค่ะโดยทางด้านของการบินไทยนะคะ วันนี้มีการออกมาเปิดเผยค่ะ รายได้ในปีนี้คาดการณ์กันว่าน่าจะเติบโตได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และในขณะเดียวกันแผนฟื้นฟูที่หลายๆคนรอคอยนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยให้การบินไทยนั้นเติบโตได้ดีมากยิ่งขึ้น คาดการณ์กันแล้วนะคะ ว่าจะมีการจัดทำแผนฟื้นฟูกันได้ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยคุณชายเอี่ยมสิริประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เปิดเผยนะคะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้น ผลการดำเนินงานออกมาดีกว่าคาดค่ะ มีการควบคุมต้นทุนที่ดี และมีอัตราส่วนการบรรทุกผู้โดยสารอยู่ที่ แปดสิบสี่ถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การบินไทยคาดว่ารายได้จะเติบโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน จากการเพิ่มฝูงบินโดยการเช่าเครื่องบิน หก ลำ ซึ่งจะเริ่มทยอยเข้ามาในเดือนเมษายนปีนี้ค่ะ และอีก สาม ลำที่กำลังมีการเจรจา ซึ่งคาดว่าจะเข้ามาอย่างเร็วที่สุดภายในสิ้นปีนี้ และการเปิดประเทศของจีนจะทำให้เพิ่มรอบการบินจาก สาม เที่ยวบินต่อสัปดาห์ เป็น สิบสี่ เที่ยวบินต่อสัปดาห์นะคะ รวมถึงการกลับมาเปิดเที่ยวบินในยุโรปและญี่ปุ่นด้วยค่ะ
จำนวนเครื่องบินเนี่ยเราทำตามแผนอยู่แล้วนะครับแต่เนื่องจากตัว recovery ของอุตสาหกรรมเนี่ยมาเร็วครับประกอบกับตัวการดำเนินงานของบริษัทเนี่ยถ้าไปดูจากผลประกอบการที่เราจะประกาศปลายปีนี้เห็นได้ชัดเลยว่าตัวค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานเนี่ยเราควบคุมได้ดีมากดีมากกว่าแผนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผลการดำเนินงานในปีหกหกเป็นไปตามที่เราคาดนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะได้ตามนั้นดีกว่าดีกว่าที่เราคาดด้วยซ้ำเป้าที่เราตั้งเคยตั้งไว้นะครับตอนที่ประชุมเจ้าหนี้เนี่ยว่าเราจะออกจากแผนปลายปีหกเจ็ดนะครับก็คิดว่าเร็วกว่านั้นครับแต่เร็วกว่าเท่าไหร่ยังบอกไม่ได้
โดยการบินไทยนะคะ คาดว่าจะสามารถออกจากแผนฟื้นฟูได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่จะมีการกำหนดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และสามารถกลับมาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้นะคะ ขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Capacity จะกลับมาเป็นปกตินะคะ อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับแผนการดำเนินงานในระยะยาว การบินไทยมีแผนจัดหาฝูงบิน ทั้งจากการซื้อและการเช่าอีก ยี่สิบ ลำ เพื่อเพิ่มและทดแทนฝูงบินเดิมที่ปลดประจำการด้วยค่ะ
ถือเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่นักลงทุนจับตานะคะแล้วก็เป็นการประกาศแผนในการเดินหน้าธุรกิจในปีนี้ด้วยละค่ะ